Thank you for attending today's match.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
Please welcome to the pitch Manchester City
ช่องก็จิสี
and your Gunners,
Channel ครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านครับ
Arsenal.
ชมฟุตบอล เอมิเรตเอฟเอคัพของอังกฤษนะ
Here is how Arsenal line up.
ครับ เป็นเกมในรอบ
Number twenty-six,
รองชนะเลิศนะครับคู่แรกนะครับ
Emiliano Martinez. Number twenty,
เป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลครับ
Shkodran Mustafi.
พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
Number twenty-three,
วันนี้ในส่วนของการบรรยายครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินก็จินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
David Luiz. Number thirty-one, Sead Kolasinac. Number two, Hector Bellerin. And number thirty-four, Granit Xhaka.
ก็อาร์เซนอลนะครับเป็นแชมป์รายการนี้มาแล้ว สิบสาม สมัยนะครับ ถือว่ามากสุดในเกาะอังกฤษเลยนะครับ ส่วนแมนซิตี้เป็นแชมป์รายการนี้ หก สมัยนะครับ แล้วก็ทั้งคู่มาเจอกัน ในเกมรอบรองชนะเลิศนะครับ ใครชนะก็ไปพบผู้ชนะระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีนะครับ ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ทั้งสองคู่เลยนะครับ อ่ามาดูสิบเอ็ดตัวจริงครับ เริ่มฝั่งอาร์เซนอลครับ ประตูเป็นอิมิเลียโน มาร์ติเนสครับ แผงหลังมีจูรันมุสซาฟีนะครับ เดวิดลุยโคลาซินัก แดนกลางเป็นอิโตบิรินครับ เดนิสเซบายอส กานิชาก้า คิรันเทียนี่ แล้วก็ตัวรุกเป็นริสเนลสัน ปีแอร์ เอบริก โอบาเมยัง แล้วก็อเล็กซองลากาเซตนะครับ ส่วน แมนซิตี้ครับ ประตูเป็นเอเดอร์สัน
Thank you for attending Wembley Stadium.
บอริอัสนะครับ แผงหลังมีคลายวอลเกอร์ นิโคลัส โอตาเมนดี้
Enjoy the game.
อนิกลาป็อก เบนจามิน เมนดี้ ด้านกลางเป็นโรดี้ ดาวิดซิลบา และเควินเดบรอยนะครับ แล้วก็สามตัวบนวันนี้เป็นริออสมาเรส ราฮิมสเตอร์ลิง แล้วก็กาเบรียลเคซุสนะครับ เป็นนาเป้า อ่า เกมเริ่มนะครับ <laughs> เปิดมาเป็นซิตี้ฉกได้ก่อน อ่า สเตอร์ลิงครับ ให้มา เคซุส เดบรอย เคซุสไหลให้กับซิลบา แล้วปูยังได้อยู่ เคซุสย้อนมา เดบรอย เคซุสตวัด ดูว่าฉลับมุสซาฟีหรือไม่นะครับ ตวัดแล้วม้วน โอ้ไม่โดนครับ ยิงออกไปเอง อืมฉลับ <laughs> ฉลับนะครับ โอ้โห ตอนแรกเหมือนเหมือนเหมือนไม่ฉลับเนาะ <laughs> อ่ะฉลับนะครับ บอลออกหลังครับ ดูแต่มุมของซิตี้ เซอร์ลิงอ่ะเป็นสั้นเปิดจากเสาแรกติดคิรันเทนี่ แล้วหัวทิ้งครับ ก็เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งครับ ของทางแมนซิตี้ เป็นดาวิดซิลบานะครับ หมู่บอลย้อยย้อยมา ได้เตะมุมอีกครั้งครับบอลโดนดาวิดลุยส์นะครับออกหลัง โดนเตะมุมอีกครั้งนะครับของทาง แมนซิตี้แต่ว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เควินเดอบรอยนะครับจะเป็นคนเปิด เดอบรอยเปิดมาติดโคลาซินัก เซอร์ลิง ให้กับ ซิลบาแต่ลูกนี้ไปติดโอบาเมยังลากาเซต ไปครับลากาเซตลากาเซตอืมยังได้อยู่ครับลากาเซตให้กับโอบาเมยัง ต่อส้นย้อนมา เคียนเทนนี่ครับโอบาเมยังแล้วเทนนี่เติมมาทางซ้ายเทนนี่ไหลให้โอบาเมยัง โอบาเมยังแล้วก็เปิดเปิดมาแล้วเป็นโอ้โหเซบายอสหนึ่งศูนย์ครับโอกาส จบครั้งแรกของอาร์เซนอลจากประตูกลับครับโอ้โหโอ้แล้วได้เลยครับ มา เอาละครับอาร์เซนอลขึ้นนำครับ ใช้เวลาสิบนาทีครับ โอ้โห ก่อนหน้านั้นนี่ซิตี้บุก อยู่ดีๆนะครับ โดนอาร์เซนอลสวนมาตูมเดียวนี่เป็นประตูเลยนะครับ โอบาเมยังเปิด บอลผ่านทั้งลาป็อกและโอตาเมนดี้ครับโอ้โห สุดท้ายนี่ตัวจากเสาสองเป็นเซบายอสนะครับแล้ววางเท้ายิงได้ดีมากครับ หมดเสียเลยครับเอเดอร์สันคือ พอ บอลผ่านมาเนี่ยมาคุมเสาสองก็ไม่ทันแล้วครับ โอ้โหเอาแล้วครับ เซบายอสครับยิงให้อาร์เซนอลขึ้นนำไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์นะครับ สิบนาทีแรกของเกม เกมนี้ซิตี้ เป็นฝ่ายตามหลังนะครับ สองเกมในลีกเจอกันเนี่ย เป็นซิตี้ครับชนะอาร์เซนอลได้ทั้งสองเกมเลยครับทั้งเยือนทั้งเยือนด้วยสกอร์สามศูนย์อาร์ลูกตรงนี้เปิดมาครับเตเซบายอส เนลสันแตะหลอกเมนดี้ได้ครับ ดิสเนลสันเซบายอสเนลสันไม่ผ่านเมนดี้โรดี้ครับให้มา ไม่ใช่เมนดี้ เควินเดอบรอย เดอบรอยวางให้สเตอร์ลิงติดมุสซาฟี่ครับ ยังได้อยู่ครับของทางซิตี้สเตอร์ลิงมองตั้งมาติดเดวิดลุยส์โขกทิ้งออกมาครับลากาซัต ให้กับโอบาเมยัง ย้อนครับ เคียนเทนี่ ครอสินักครับ เทนี่ครั้งหนึ่งครอสินักให้มาที่ชาก้าออกซ้ายแล้วโอบาเมยังย้อนเทนี่ ชาก้า ลากาซัต พยายามจะไปเองลากาซัตลากาซัตติดโอตาเมนดี้แล้วครับเสียบอลทางซิตี้เดบรอย แต่เมนดี้ฝั่งอาร์เซนอลก็ไปบีบนะครับ โอ้เราเสียทุ่มเลยครับ โอมายังทุ่มมาครับ เทียนี่ให้มาโคลาซินัก เดวิดลุยส์ครับโคลาซินัก ชาก้าให้คิรันเทนี่ชาก้าเข้าในครับลากาซัต ชาก้าซ้ายคิรันเทนี่ ย้อนมาครับชาก้า ลากาซัต อันนี้ชาก้า ชาก้า จ่ายย้อนมาครับมุสซาฟี เซบายอส ติดสเตอร์ลิงครับ เซบายอส ย้อนมาลิสเนลสันให้เซบายอสอาร์เซบายอส จ่ายเข้าในติดโอตาเมนดี้ครับ อืมอาร์เซนอลก็มีจุดที่จะโจมตีใส่ซิตี้เหมือนกันนะครับ วอลเกอร์ แต่ว่าไปเนี่ยอาร์เซนอลก็มีลุ้นถ้วย trophy ในฤดูกาลนี้ก็ถ้วยนี้ถ้วยเดียวแล้วนะครับ ยูโรปาลีกก็ตกรอบไปแล้วส่วนซิตี้นี่ลุ้นถ้วยใบนี้แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย คาราบาวครับนี่ก็ได้ไปก่อนหน้านั้นแล้ว วอลเกอร์ทุ่มมาครับซิบาวอลเกอร์ติดโอบามิยังอ่าครับมาที่ชาก้า คาเรชาก้าแล้วดีดซ้ายให้กับโอบามิยัง ลากาซัต ลากาซัตโอ้โห ลาปอก เป็นลูกฟรีคิกของอาร์เซนอลแล้วครับ โอบามิยังโดนจิ้มครับจากโรดี้ โอตามิดี้ครับให้มาวอลเกอร์ วอลเกอร์วางตรงนี้ติดโคลาซินักครับโอ้ชักจะสวนไม่ขึ้นเหมือนกันครับทางซิตี้ โอบายัง ย้อนมาที่เดวิดลุยส์ เซบายอส โยกหนีได้ทำให้เสียหลักเลยครับเดบรอยชาก้าให้เซบายอสแล้วไหลนะครับมาที่เบเยรินแต่ล้ำหน้าก่อนละครับ ดูอีกทีหนึ่งจังหวะให้โอ้ล้ำชัดเจนครับ เซอร์ลิงครับให้มาเบนดี้ เปิดติดเลสเนลสันครับเบเยรินให้มา เซบายอสลากาเซตครับชาก้าเซบายอสชาก้าให้ เซบายอส แต่นี่ติดโรดี้แล้วไปบอลของฝั่งซิตี้เลยครับเซอร์ลิง เดบรอยไม่ผ่านมุสซาฟีครับแต่ว่าซิตี้ยังเอาบอลกลับมาได้อีกครั้งนะครับเคซุส เคซุสมาที่สเตอร์ลิงจ่ายข้างในครับเดบรอยซิลบา เควินเดบรอย เซอร์ลิงขอนะครับเอาเป็นเมนดี้ขอแล้วทางซ้ายเซอร์ลิงเอาเบอร์นี่เปิด ดาวิดลุยเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับ อาร์เซนอลจะสวนเซบายอส ลากาเซตใช่ไหมเนลสันลากาเซต แล้ววางที่ว่างให้กับโอบาเมยังทันหรือเปล่าแต่ว่า ไม่ได้ครับโอ้เป็นยังได้ทุ่มครับอาร์เซนอล เป็นวอลเกอร์นะครับที่เคลียร์ทิ้งออกไปนะครับ ชาก้า ชาก้าไปเองครับไม่ผ่านโรดี้โอ้หัวทิ้งเลยครับ เหลืออีกห้านาทีครับในครึ่งแรกอาร์เซนอลนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับเทียนเทียนนี่โอบาเมยัง เทียนนี่ วอลเกอร์ดักได้นะครับวอลเกอร์ ย้อนมาครับเอเดอร์สัน โอตาเมนดี้ โรดี้ครับให้มาคิมเบอร์บรอย วางน้ำหนักได้ด้วยครับเซอร์ลิงทางซ้ายเซอร์ลิงเปิดเปิดมา <laughs> ติดโคลสนัก เซบายอสครับชาก้า ดิไซมาครับโอบาเมยัง ย้อนคืนครับคิรันเทียนี่
The fourth official has indicated
มุซา ฟี
there will be a minimum of three minutes of added time.
อันนี้ชา ก้าครึ่งแรกทดสามนาทีนะครับ ชาก้าวางบอลยาวมาเนลสันแตะได้อาครับเนลสันเนลสันเปิดเปิดมาเสาสอง <laughs> ติดโอตาเมนดี้โอ้ตรงนั้นนี่มีลากาซัตมารออยู่แล้วนะครับ โอ้ถ้าผ่านมาได้นี่โอ้โหได้ได้รอโขกเลยนะครับทางด้านลากาซัตเนี่ย ได้ต่อครับอาร์เซนอลลากาซัต โอบาเมยัง แล้วไหลเทียนี่เปิดเปิดมาที่ลิสเนลสันโอ้โห เนลสันมาเบาเหลือเกินครับแต่ว่าก็มีทางทางเมนดี้นี่มาบังด้วยนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ยิงไม่ถนัดนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกนะครับอาร์เซนอลครับนำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่สิบนาทีแรกของเกมนะครับเป็นจังหวะโต้กลับนะครับ เป็นดานิเอล เซบายอสนะครับยิงให้อาร์เซนอลขึ้นนำไปก่อนนะครับอาร์ครับเดี๋ยวเราพักครึ่งแล้วก็ ไปดูไฮไลท์ในครึ่งแรกกันนะครับ มีโอกาสตั้งแต่ โอ้ฉลับจริงๆ <laughs> ตอนแรกตอนดูเนี่ยเหมือนมันจะไม่ฉลับเนาะ อ่ะ นี่คือประตูขึ้นนำครับ จังหวะไหลให้ของโอบาเมยังโอ้โหบอลผ่านแล้วแม่มารอ มาทันเวลาเลยครับทางด้านเซบายอสเนี่ยเติมมาจากเสาสองนะครับ ถือว่าวางเท้ายิงได้ดีมากครับแล้วก็เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในครึ่งเวลาแรกนะครับ อ่ะ ไปดูเกมในครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับ โอ้โอกาส ฝั่งละครั้งเท่านั้นนะครับเนี่ยโอ้โหเหลือเชื่อนะครับ แต่ว่าอาร์เซนอล นำก่อน เกมที่เจอกับลิเวอร์พูลพวกเขาทำให้เห็นนะครับจังหวะความผิดพลาดของลิเวอร์พูลสองครั้ง ในครึ่งเวลาแรกเนี่ย อาร์เซนอลสามารถลงโทษได้ทั้งสองครั้งเลยนะครับ เดอะบรอยย้อนมาครับเซอร์ลิง สเตอร์ลิงโยกแล้วโอ้ได้ฟาวครับ อ่าครับลุ้นประตูตีเสมอครับของทางแมนซิตี้ บอยเปิดแล้วครับโอ้ล้นออกหลังครับ ไม่ได้อะไร ก็เป็นลูกตั้งแต่จากประตูของทางอาร์เซนอลนะครับ ลูกตั้งแต่จากประตูครับของอาร์เซนอลจาก มาร์ติเนส มาร์ติเนสเปิดมาครับ ลากาเซต เล่นได้ครับลากาเซตแล้วมีดึงครับของเดอบรอยลากาเซต โอ้โหลากาเซตไปได้แล้วไหลให้เซบายอสแล้วอู้ทางขวาทางขวาเป็นลิสเนลสันเนลสันแล้วหักหักข้อมาที่ลากาเซตโอ้โหติดบล็อกแล้วบอลออกข้างครับโอ้โห เป็นลูกทุ่มของอาร์เซนอลแล้วครับ โอ้โหเป๊ปถอดซิลบาออกเลยครับ แล้วส่งทางด้านฟิลโฟเดนลงไปนะครับ คือเป๊ปนี่ตามสไตล์นะครับแกเน้นทุกเกมนะครับ เนลสัน ไปยอดเปิดมาแล้วลึกไปถึงเอเดอร์สัน เอเดอร์สัน เปิดยาวติดชาก้ายังไม่พ้นครับอาร์เซนอลได้อยู่ชาก้าให้มาแล้วก็แซดย้อนเซบายอส ออกมาไม่ยัง แล้วตักมาหาเทียนี่แต่ว่าติดมาเลสแล้วครับ เป็นลูกทุ่มของอาร์เซนอล โอ้อาร์เซนอลเปลี่ยนเอาริสเนลสันออกครับแล้วส่งนิโคลัสเปเป้ลงไป ชาก้าครับให้มาลากาซัต ย้อนมาครับกานิชาก้า ชาก้าโอบาเมยัง แล้วจ่ายนี้ยังได้ครับ เป็นบอลของซิตี้แล้วครับโฟเดน ดักได้แม่นเหลือเกินครับดาวิดลุยแล้วชาก้าให้มาเซบายอสติดลาป็อก โอตาเมนดี้ เคลียร์ทิ้งมาได้เดบรอยโอ้โหเป็น ชาก้าครับโอ้ไปฉกมาได้ดื้อๆเลยครับ เสียบอลครับทางอาร์เซนอลนะครับ เบเยริน ชาก้าย้อนมาครับ เปเป้ เซบายอส ชาก้าให้มาครับลากาซัต เซบายอสแล้วชาก้าฉลับครับแล้วโอตเมติกดีดออกมา เมนดี้ เรียบร้อยครับให้เซอร์ลิงคิมเดบรอย เปเป้ แหมถือว่าได้วัด
Substitution for Manchester City,
เกินกันอีกรอบนะ ครับทางด้าน
coming off the pitch, number twenty-six,
อาร์เตต้ากับเป๊ปนะครับ เคยร่วมงานด้วยกันนะครับ
Riyad Mahrez, to be replaced by
ซิตี้ส่ง
number twenty,
เบโรซิบานะครับแทนริยัสมาเลสนะครับ
Bernardo Silva.
อาร์เซนอลก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับอาร์เซนอลนี่ส่งทางด้าน วิโกซาก้าครับแทนคิรันเทียนี่ โฟเดน ให้มาครับทางด้านวอลเกอร์เคซุส วอลเกอร์ วอลเกอร์ให้มาโฟเดนทางขวาครับ ยังได้เบลโดซิบาให้มาเคซุสในกรอบเคซุสแล้วไหลมาโฟเดนโอ้โห โอ้โฟเดนโอ้โห โอ้มันหลุดออกไปแบบเหลือเชื่อเลยครับโอ้โห จังหวะตวัดมันนิดเดียวครับโอ้โห ยังตีเสมอไม่ได้ครับของทางซิตี้ โอโอกาสทองเลยครับ อ้าวแล้วซิตี้ส่งอิงไคโกโดกันลงมาครับโอ้โหแต่คนที่โดนเปลี่ยนออกเนี่ยเป็นเควินเดบรอยนะครับ มาใหม่ครับซิตี้โกโดกันสัมผัสแรกครับโรดี้ไปทางซ้ายครับเมนดี้ แตะสั้นๆโกโดกัน โรดี้ โฟเดนย้อนมาโกโดกันครับโรดี้ เมนดี้ครับโรดี้ไม่ใช่เมนดี้ให้มาอิงไคโกโดกันโกโดกันให้กับโฟเดนย้อนมา โรดี้ โฟเดนอ่าโกโดกันครับ โยกแล้วหลอกได้โฟเดนเอาเป็นโกโดกันปั่นโอ้โหปัดทิ้งได้ครับมาร์ติเนสโอ้บอลเกือบจะย้อยเสียบมุมเหมือนกันนะครับ โอ้ดูโกโดกันครับเล่นกับโฟเดนแล้วไหลให้โกโดกัน ปั่นเห็นทางด้านมาร์ติเนสออกมานะครับ โอ้กัดให้ปั่นข้ามศีรษะครับแม่แต่ว่า ถอยมาปัดได้ทันครับลูกเตะมุมของแมนซิตี้นะครับลุ้นเอาประตูตีเสมอ เซอร์ลิงบอลย้อยมาแล้วเป็นเคซุสเบาครับ อ่าลูกโขกแต่ว่าไปตรงตัวมาร์ติเนส มาร์ติเนสออกบอลยาวลากาเซต ลาปอกดับมีเปเป้ รับช่วงต่อแล้วครับเซบายอสดาบิดลุย จ่ายให้กับเบเยริน เซบายอส ลากาเซต ลากาเซต ปั่นไปหาเบเยรินโอ้ล้ำหน้าก่อนแล้วครับเบเยรินโอ้ไม่ใช่ล้ำหน้าเป็นฟาวนะครับจังหวัดฟาว แล้วกานิชาก้าโดนเปลี่ยนออกครับแล้วส่งทางด้านโจวินล็อกแล้วครับลงไป เหลือไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับ ก็เป็นอาร์เซนอลที่นำอยู่หนึ่งต่อศูนย์นะครับ โอ้โหดูสิบห้านาทีที่ผ่านมานี่ซิตี้ครองบอลเยอะกว่าแล้วโอกาสเยอะกว่าแต่ยังตีเสมอไม่ได้นะครับ เซบายอส วิลล็อกครับย้อนมาเดวิดลุยส์ เซบายอส มุสซาฟี มาที่เบโยรินนะครับเบโยรินไหลมา ลากาซัตเปเป้ ลากาซัต วิลล็อกครับเซบายอส แล้วตักมาโอมายังพยายามไปให้ผ่านวอลเกอร์ผ่านไม่ได้ โอตาเมนดี้โอ้โห นะครับ เตะทิ้งออกข้างเลยครับ <laughs> เป็นลูกทุ่มของอาร์เซนอล ออกมายังทุ่มมาครับ ซาก้า ซาก้าเปิดแล้วติดเมนดี้แถวสองเซบายอสเก็บได้ เซบายอสให้กับเปเป้ เปเป้โยกแล้วไหลให้กับเซบายอสโอ้โหสองศูนย์เลยครับโอ้ลูกนี้ โอ้ สำคัญเลยครับเพราะว่าเป็นช่วงท้ายเกมแล้วด้วยครับอาร์เซนอลได้ลูกที่สองดูครับเปเป้โยกแล้วที่ว่างเติมครับเป็นเซบายอสครับโอ้โห โอ้ลุ้นแฮตทริกไปแล้วนะครับเซบายอส โอ้เหมือนมีฉลับฉลับลาป็อกนะครับ ฉลับหน้าแข้งของลาป็อกครับโอ้โห แต่ก็ ถ้าไม่ฉลับก็น่าจะเข้ากรอบอยู่แล้วนะครับนี่แหละครับขึ้นมาเป็นเครดิตของเซบายอสนะครับ โอ้โห ใช้โอกาสไม่เปลืองจริงๆครับอาร์เซนอล สองศูนย์แล้วครับ อือหือ อาร์เซนอลกำลังจะเป็นทีมแรกที่จะได้เข้าชิงชนะเลิศนะครับ เวลาที่เหลือของซิตี้ครับตามหลังสองประตูโฟเดนมาที่สเตอร์ลิง ทางซ้ายครับเมนเชเมนดี้เมนดี้ย้อนมา ลาป็อก โรดี้ครับให้เคซุส โฟเดนย้อนมาโรดี้กลับมาที่โอตาเมนดี้ โอ้ต้องเร่งอย่างด่วนนะครับซิตี้สเตอร์ลิง ประตูที่ไข่แตกต้องมาครับไม่ใช่เมนดี้เมนดี้ตักมาหาเคซุสไม่ถึง แต่เปเป้ตักได้ครับลากาเซตให้เปเป้ย้อนมาครับ เอ็กตอเบียริน มุซาฟี่ครับให้มาเปเป้ หรือว่าทดกี่นาที มูซาฟี่โอ้โห
The referee has indicated
ฟาวก่อนแล้วครับ
there will be a minimum of three minutes of added time.
เคซุส อือหือทดสามนาทีแทบจะจบแล้วครับโอ้โห ตามหลังถึงสองประตูครับซิตี้ แหมบอลยาวของอาร์เซนอลก็ไม่แม่นนะครับ โรดี้ โฟเดนอืมย้อนโอ้โห กลายเป็นอาร์เซนอลได้บอลมาครองแล้วครับแบบนี้เนี่ยเปเป้ ให้ติดโอตาเมนดี้ เบโดซิบาครับกุโตกันให้เบโดซิบาไม่ทันครับจบเกมครับ เป็นอาร์เซนอลครับที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สองประตูต่อศูนย์นะครับหลังจากที่ สองเกมในลีกที่เจอกันเป็นซิตี้ที่ชนะอาร์เซนอลได้ทั้งสองเกมเลยนะครับ แต่พอเป็นบอลถ้วย เอฟ เอคัพครับอาร์เซนอลทำได้ครับ เอาชนะแมนซิตี้ได้สองประตูต่อศูนย์นะครับก็มาลุ้นกันว่า ในวันแข่งขันจริงนั้นเนี่ย ใครจะเข้าชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกนะครับอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นแมนยูไนเต็ดกับเชลซีนะครับ อันนี้คือคู่แรกนะครับ อ่ะวันจริงก็จะมีการไลฟ์สดด้วยนะครับ วันเสาร์นี้แหละครับ ก็วันที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับก็ คืนนี้แหละครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับก็จะเริ่มไลฟ์สดตีหนึ่งครึ่งนะครับ แต่ช่องทางการถ่ายทอดสดนี้ก็น่าจะเป็น B Sport นะครับ B Sport เนาะถ่ายทอดสดนะครับแต่ใครที่ไม่ได้ดูก็มา ลุ้นมาเชียร์ทางช่องของเราได้นะครับเอาละครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับถ้าหาก มีข้อผิดพลาดอย่างไรก็กราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ อ่ะขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ